คุณผู้ชมครับผมยังคงนั่งอยู่ที่ MTS Academy สถาบันลงทุนทองคำครบวงจรแห่งแรกของเมืองไทยนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อาคาร Central World The Office ชั้นที่ ยี่สิบแปด นะครับและได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับท่านนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนทองคำที่นี่ด้วยนะครับผมนั่งอยู่กับคุณนงลักษณ์เศรษฐวัชราวนิชนะครับจากห้างทองพรสุพรรณที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับขอเรียกสั้นๆว่าพี่ลักษณ์กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่ลักษณ์ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ ห้างทองพรสุพรรณนะฮะแล้วทำไมไปอยู่ที่สมุทรปราการแล้วครับพี่
ค่ะ อ๋อ
ดังข้ามจังหวัดแล้ว
<laughs> จริงๆห้างทองพรสุพรรณไม่ใช่ว่ามาจากจังหวัดสุพรรณนะคะ
อืม
ทองพรสุพรรณแปลว่าทอง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพลิกผันจากคนนครปฐม มาอยู่จังหวัดสมุทรปราการ
เป็นคนนคร
เป็นคนนครแต่นครปฐม
นครปฐม ครับ
ก็ได้พลิกผันชีวิตเนี่ยมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็เปิด ร้านทองเนี่ยใช้คำเลยว่าเยาวราชว่าเป็นร้านทองตู้แดงประมาณนั้น
แล้วเริ่มลงทุนในทองคำจริงๆประมาณเมื่อไหร่ครับ
สิบปีที่แล้วค่ะ
สิบปีที่แล้วประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สี่สิบสองค่ะ
นะครับเป็นการลงทุนในทองคำแท่ง
ถูกต้องค่ะการลงทุนทองคำแท่งจะรู้สึกว่าทุกคนเริ่มหันมาสนใจ
อ่า
เมื่อปริมาณมีมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ทองคำแท่งเนี่ยสามารถที่จะสวิง
ครับ
พอสวิงปุ๊บเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะตู้แดงกลับถดถอย
อ่า
พอถดถอยตูมเนี่ยถ้าเราไม่เชื่อคุณหมอวันนั้น
ครับ
เราก็คงไม่ได้เป็นนักลงทุน เอ็ม ณวันนี้
ทีนี้ในโอกาสที่ปัจจุบันเนี่ยเรามี MTS Academy
ค่ะ
สถาบันที่เกี่ยวกับการลงทุนทองคำที่ครบวงจร
ค่ะ
ที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
แห่งแรกของเมืองไทยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์ยังไงต่อบรรดาผู้ลงทุนบ้างครับในหัวอกในฐานะนักลงทุนที่อยู่ในตลาดทองคำมายาวนานพี่รัก
คือหลังจาก MTS เนี่ยเปิด Academy ถือว่าเป็นขั้น Advanced
อืม
ตอนนี้ขั้น Advanced ตรงนี้ถ้าถามว่าเราสามารถที่มาเจาะลึกเหมือน Grand MTS
อืม
โดยตรง เราจะได้ประโยชน์มหาศาลทุกคนไม่มีความรู้ เต็มตัว ถ้าเราสละเวลาแล้วศึกษาตั้งแต่ขั้นเบสิก
อืม
แล้วมาอินเตอร์
ครับ
แล้วถึง advance
อืม
เขาเรียกว่าตอกย้ำถูกต้อง
อืมเป็นขั้นเป็นตอน มีพื้นฐานที่แน่น
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าถามว่ามีพื้นฐานที่แน่นการลงทุนจะถูกหลอกแล้วพลาดเป็นไปได้ไหม
ก็มีโอกาสน้อย
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เพราะว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราสามารถเปิดตัวเรายอมรับมัน แล้วก็เอา ไอ ที ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาช่วย
ครับ
จะช่วยเราได้มาก
อืม
แล้วการตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยจะพลาดไหมไม่พลาด
ครับ
อดีตคือสิ่งที่สอนเรา
อืม
ปัจจุบันคือสิ่งที่ต้องทำ
ครับ
อนาคตเราจะยิ้มค่ะเพราะเราสำเร็จ
ครับ พี่รักครับ ทำไมเวลาผู้ลงทุนทองคำเนี่ย เวลาซื้อปุ๊บมันไม่ขึ้นดันลง แต่ปรากฏว่าทำใจไม่ได้แหละฮะ ถึงกอดกันไม่ยอมไม่ยอมขายตัดขาดทุนไปก่อน ส่วนใหญ่ทำไมมักจะกอดและให้มันขาดทุนเยอะๆจนมากเกือบจะมากที่สุดแล้วถึงจะค่อยปล่อยฮะทำใจไม่ได้เลยฮะหรือเพราะอะไร
ต้อง ต้องต้องบอกงี้นะคะ ถามข้อนี้ดีมากเลย อยากบอกทุกคนว่าคุณเป็นนักลงทุน คุณคุณควรคิดว่าประสบการณ์ที่คุณเอามารับเนี่ยคุณต้องเฉือนเนื้อตัวเองที่เจ็บ
อืม
ออกไปมากกว่าก่อน
ครับ
เขาบอกคำสุภาษิตเขาบอกกอดกันเราตายอันนี้ตายจริงๆนะคะ ตายจริงๆนะคะแต่ถ้าถามว่า
ครับ
การลงทุนคือการที่จะเสี่ยงแล้วตัดมันออกมาเพื่อที่จะรองรับในส่วนที่ลง
อืม
แล้วกลับช้อนเข้าไปใหม่
ครับ
อันนั้นทำให้คุณทำกำไร confirm ค่ะ
กำไร อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้พี่รักประสบความสำเร็จในการลงทุนทองคำครับ
เออคือเราต้องเปิดตัวเอง
อืม
ต้องเปิดตัวเองแล้วพยายามเสาะแสวงหาความรู้
ครับ
อย่าปิดกั้นตัวเอง
อืม
ถ้าไม่เข้าใจถามคุณหมอ
อืม
ถ้าไม่เข้าใจถามเพื่อนร่วมงาน
ครับ
เรายอมเป็นคนโง่วันนี้เพื่อที่จะเป็นคนฉลาดในวันข้างหน้าค่ะ
อืมฮะเคยไหมครับเคยเวลาที่เราลงทุนทองคำแล้วขาดทุนเนี่ยแล้วเรามาปรึกษาทางเนี้ยเราเรามาปรึกษาทางเนี้ยเรามาขอคำแนะนำในยามที่เราบาดเจ็บอ่ะ
ค่ะ
ลงทุนและขาดทุนเนี่ย
ค่ะ
ได้รับอะไรกลับไปบ้างครับ
ต้องบอกว่าการลงทุนเป็นการเสี่ยง
อ่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ถามว่าเวลาเราลงทุนแล้วขาดทุนเยอะๆเนี่ย เราต้องมีสติก่อน
อืม
เมื่อเรามาปรึกษาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีหินนำทางซึ่งถ้าเราบอกว่าเรามีเม็ดเงินเท่านี้
อืม ครับ
คุณหมอจะช่วยเราตรงนี้อีกได้ไหม
อืม
หรือเราควรจะก้าวต่อหรือเราควรจะถอย
ครับ
ถ้าเราก้าวต่อแล้วเม็ดเงินเราไม่ขาดสภาพคล่องเราจะไม่พลาดที่เราจะลุกต่อ
อืม ครับ
ถามว่าพอเราลุกต่อปุ๊บคุณหมอจะบอกว่า เนื้อนี้น่าเฉือนทิ้ง
อืม
เรากล้าเฉือนไหม
ครับ
ถ้าเรากล้าเฉือนมันก็คือผู้ชนะไปเปาะหนึ่ง
ครับพี่รักครับและในโอกาสที่ทาง
ครับ
MTS Gold Futures เนี่ยวันนี้ได้เปิด
ค่ะ
MTS Academy เป็นวันแรกเนี่ยมีอะไรอยากฝากไปยังทาง MTS Gold บ้างไหมครับ
ทางวันนี้ที่ทาง MTS Go ได้เปิดเอ่อ Academy เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าสูงสุดของการลงทุน
อืม
การได้ใจการใส่ใจกับ MTS ถ้าท่านเจาะลึกให้ความรู้จริงๆกับลูกค้า
ครับ
แล้วลูกค้ามีความสุข MTS ก็จะก้าวไปกับลูกค้าด้วยความมั่นคง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อ MTS ก็จะโตขึ้น
ครับ
คนที่มีความรู้ณวันนี้ก็จะไปต่อยอด
อืม
ถามว่าต่อยอดแบบไหน ต่อยอดแบบมีความสุข
ครับ
เพราะว่า MTS เป็น Academy แล้วเป็นน่าจะเป็น Grand Academy จริงๆค่ะ
ความประทับใจที่มีต่อทางกลุ่มแม่ทองสุก MTS Go ขอสัก สาม ข้อครับพี่ลักษณ์ครับ
ก็ต้องตอบด้วยความมั่นใจเลยว่า ตอนนี้ MTS Go เนี่ยหนึ่งให้ความมั่นคง สองการลงทุนรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ครับ
แล้วสามอนาคตที่จะมีความสุขเนี่ยมักจะมาจากรอยยิ้มที่เริ่มณวันนี้
ครับ
แล้วคาดว่าน่าจะไม่ผิดหวัง
ครับ
นี่เหมือนกับว่า MTS Go รับเราเข้ามาในครอบครัวทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและประทับใจมากๆสำหรับ MTS Academy วันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ